สวัสดีพี่น้องนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่านะครับ ยามแลงๆ พี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาจัดขนมจีนน้ำยาแกงไตปลาแบบบ่กินหลายครับ มื้อนี้กินน้อยๆ ก็พอ พี่น้องเบิ่งสีสันโลดนะครับ แกงไตปลามันก็จะมีปลาทู มีปลา มีเครื่องบักพริกนะครับ มีบักแข้ง บักอิหยังก่อนล่ะเฮ้อ หน่อไม้นะครับพี่น้องเนาะ อ่ะ พอดีแม่เฮ็ดไว้ใส่ตู้เย็นไว้ ผมก็เลยเอามาอุ่นกินเนาะพี่น้อง มีแนวกินพอดี ผักเฮามีแต่ผักชีครับ ผักกาดดอก แล้วก็มีผักกาดขาวเนาะ มา ใส่บักพริกคือเก่าละ แต่จริงๆ แล้วเนี่ย จริงๆ แล้วพี่น้อง แกงไตปลาเนี่ยมันจะมีรสชาติจัดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าผมบ่แล้วคือเก่า ผมก็สิใส่บักพริกนะครับ ลงไปนำพี่น้อง ให้มันแบบจัดจ้านสักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มา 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 มาแซ่บนำกันครับผม โอ้ย ใส่กระเทียมโทนดองลงไปด้วยนะครับ พู้นน่ะ เฮ้ย ใส่กระเทียมโทนดองลงไปนำครับ โอ้ย น้ำบ่หลายปานใด ช่วงนี้จะพยายามกินกระเทียมโทนดองซุมื้อเลย ถ้าเป็นไปได้นะครับผม เพราะว่าพี่น้องรีวิวกันมาหลายคักว่าไปตรวจไขมัน บ่มีไขมันเลย หมอจนตกใจเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็เลยจะพยายามกินคือกันนะครับ ไขมันอุดตันในเส้นเลือดจั่งซี้ โอ้ น่าจะได้ผลจริงๆ เพราะว่าเพิ่นรีวิวกันมาแบบหลายแฮงนะครับ เอา ใส่มือคือเก่าเนาะ ใช้มือเหมือนเดิม มาเด้อครับเด้อ โอ้ย อาจจะบ่เป็นสีสัน อาจจะบ่เป็นตาแซ่บปานใดดอก แต่ผมว่าแซ่บเหมือนเดิม แซ่บ หวานดีครับ ผักกาดขาว แซ่บคักพี่น้องเอ้ย มีฟักทองเนาะ บักถั่ว <coughs> แล้วแต่เพิ่นสิใส่นะครับ แต่ว่ารสชาติมันจะเผ็ด รสจัด เผ็ด แฮงมาใส่บักพริกลงไปอีกบัดนี้ บอกเลยว่าสุดยอด แซ่บครับ พู้นน่ะ ขนมจีนเส้นยาวเหนียวนุ่ม อร่อย ผักกาดขาวงามๆ กระเทียมโทนกรอบๆ เรื่องความดันก็ช่วยได้ดี ช่วยลดความดันนะครับ แล้วก็ปรับสมดุลให้ความดันเป็นปกติได้ โอ้ สุดยอด พี่น้อง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดครับ โอ้ นี่แหละ มันต้องซี้ละ จัดจ้านในย่านนี้ สุดยอด สุดยอด พี่น้องเอ้ย แซ่บ เติงเผ็ด ขอบคุณพี่น้องที่ให้การติดตามรายการของผม หากว่าผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยพี่น้องเด้อนะครับผมเนาะ บางทีมันเป็นคลิปที่แบบถ่ายแบบเรียวๆ นะครับ แค่บ่ได้ไลฟ์สดซื่อๆ แต่ว่าถ่ายแบบบ่มีการตัดต่อ นอกจากว่าสิเกิดอุบัติเหตุอิหยังต่างๆ อ่ะ ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ